สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับให้กับทีมงานแล้วก็ให้กับอึ่งด้วยครับวันนี้เอาของใหญ่ๆมาให้กันดูกันบ้างครับวันนี้เป็น BM 740 Li นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 เบนซินรถปี 2011 สีดำคู่มืออุปกรณ์ใช้งานกุญแจสำรองนี่ครบเลยนะฮะวันนี้เอาแบบตัวใหญ่ๆตอนเปิดป้ายแดงๆราคาต้องมี6ล้านถึง7ล้านบาทแต่วันนี้ครับราคาเหลือเพียง 989,000 บาทครับรับประกัน1ปีหรือว่า 10,000 กิโลอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลยวิ่งมาเพียงแค่ 130,000 กว่าโลเท่านั้นรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูความงามข้างในกันดีกว่าครับตามผมมาครับเอาละครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ด้านในนะฮะรถปี 2011 นะฮะแต่ว่าไม่วิ่งมา 135,803 กิโลนะครับรถ10 กว่าปีเท่ากับปีหนึ่งวิ่งแค่หมื่นกว่าโลนะครับรถสภาพแบบนี้โอ้โหจะสวยมากเลยนะครับใครหาบอดี้ใหญ่ๆนั่งแบบสบายๆลองดูคันนี้ครับไม่ต้องซื้อกันเป็นล้านนะครับผมไม่ต้องซื้อกัน 5-6 ล้าน 7 ล้านละนะฮะวันนี้ราคาไม่ถึงล้าน 989,000 ครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอยู่จังหวัดอะไรนะโทรเข้ามานะครับผมสามารถซื้อขายแบบออนไลน์ส่งไฟแนนซ์ไปให้ถึงที่เลยนะครับผมอ่ะมาดูครับออปชั่นอาจจะเยอะนิดนึงนะฮะอาจจะบอกไม่หมดนะครับผมแต่ว่านะฮะจะบอกเป็นแบบคร่าวๆให้นะครับว่าออปชั่นนะของ 740 Li นะฮะช่วงยาวตัวท็อปสุดเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูที่เบาะเลยครับเป็นเบาะตัวใหญ่มากนะครับผมนี่ครับเบาะนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับเอนด้วยไฟฟ้า memory เบาะนะครับผมทั้งหมด2จุดด้วยกันเบาะตัวนี้จะมีตัวดันหลังนะครับตัวดันหลังนี่นะครับผมเวลาเราขับรถในระยะไกลๆนะฮะแล้วก็มีสวิตช์นะฮะเปิดแล้วก็ปิดนะฮะม่านหลังให้พร้อมเลยนะฮะตรงข้างแผงประตูนี้นะฮะมันจะมีรูปเบาะเขียนคำว่าเลข1แล้วก็เลข2ไว้ให้เป็นตัวที่นั่งนะฮะข้างผมเนี่ยสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังนะฮะได้พร้อมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับผมพนักเอนพิงหลังหรือว่าปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับผมนี่ครับสามารถทำได้จากคนผู้ขับนะครับผมเบาะตัวใหญ่มากนะครับก่อนที่ผมจะขึ้นมานั่งนะฮะบนซีรีส์7นะฮะผมลองเปิดประตูทุกทั้ง4บานแล้วก็ลองปิดดูนะครับผมปิดแบบเบาๆนะฮะประตูดูดทั้งหมดเลยนะครับแม้แต่ฝาท้ายนะครับผมก็ประตูดูดทั้งหมดเลยนะฮะถือว่าโอเคมากๆเลยมาดูลายไม้ครับ ลายไม้พวกนี้นะฮะหรือว่าแผงข้างประตูที่ว่าจับแล้วรู้สึกว่ามันเหนียวหรือเปล่าตัวนี้จับแล้วไม่เหนียวนะฮะนี่ครับลายไม้นะครับผมค่อนข้างสภาพค่อนข้างดีเลยพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบ3ก้านนะฮะจะเป็นตัว multifunction นะครับผมก็คือเบาเสียงสามารถรับโทรศัพท์นะฮะหรือว่าเลือกเล่นเมนูนะฮะพวงมาลัยปรับยืดเข้าและออกนะครับผมแบบไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ที่ผมทำอยู่นี่ก็คือใช้งานได้ปกติส่วนด้านบนนะฮะของคอนโซลนะฮะตรงที่คนขับพอดีเลยเนี่ยนะจะมีตัว Head Up Display ก็คือตัวที่ ยิงกระจกนะฮะเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะครับผมนี่ครับเวลาเราวิ่งไปน้ำมันหมดนะฮะตัวนี้มันก็จะยิงสะท้อนนะฮะกระจกให้เลยคันนี้ก็มาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะครับผมกุญแจครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะในยุคนั้นนะฮะในพศนั้นนะฮะใส่กรอบไว้ให้อย่างดีนะครับผมนี่ครับไม่ทำให้กุญแจนะฮะไม่เสียทรงหรือว่าไม่ลอกไม่ล่อนนะฮะการถนอมกุญแจอีกชนิดหนึ่งเลยนะครับผมมาดูคอนโซลตรงกลางกันบ้างครับหน้าจอเนี่ยนะฮะจะได้3จอด้วยกันนะฮะ3จอมีตัวไหนบ้างครับมีคอนโซลตรงกลางคือ1จอแล้วก็ข้างหลังหัวหมอนนะครับผมหรือว่าข้างหลังตัวพนักพิงนะฮะจะมีอีก2จอนะฮะให้ด้วยกันนะครับผมหน้าจอนะฮะสามารถเลือกดู option หรือว่าเมนูต่างๆนะฮะใครอยากจะดูตัวไหนก็เล่นพร้อมกับตัว iDrive นะฮะในยุคนั้นนะฮะ iDrive ยังเป็นตัวเล็กอยู่ระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์แบบแยกอิสระนะฮะซ้ายและขวาอุณหภูมิแยกเลยนะครับผมแล้วก็แรงลมก็แยกพร้อมกันเลยนะฮะแล้วก็ส่วนนะครับ <coughs> เวลาเราจะตั้งนะฮะอุณหภูมิหรือว่าแรงลมเนี่ยให้ปะทะตัวหรือว่าลงพื้นหรือว่ายิงขึ้นบนนะฮะอันนี้ก็แยกพร้อมกันเลยนะฮะส่วน AC Max นะครับหรือว่าระบบหมุนเวียนในรถนะฮะอันนี้ก็เหมือนกับรถทั่วไปก็คือใช้คนเดียวนะครับผมแล้วก็มาดูครับตรงด้านของคอนโซลนะฮะก็จะมีรูปเบาะนะครับผมถ้าผมกดตัวรูปเบาะนะฮะสีฟ้านะฮะเป็นเบาะเย็นแล้วก็ถ้าเป็นแถบสีเขียวอ่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นเบาะนะฮะที่มีลมขึ้นมาระบายให้ธรรมดามาดูที่ลายไม้นะครับเป็นสีเข้มนะครับผมมาดูที่เกียร์ครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับผม8 speed ด้วยกันเล่นแบบเกียร์ Tiptronic ได้นะครับผมก็คือคลิกลงมานะฮะเกียร์ก็จะขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้พร้อมเลยมาพร้อมกับโหมดการขับนะฮะถึง4โหมดหลักๆเลยนะฮะก็จะเป็นโหมดสปอร์ตบวกแล้วก็สปอร์ตแล้วก็ normal นะครับผมแล้วก็ comfort นะฮะทั้ง4โหมดตัวนี้ยังไม่มีโหมดนะครับประหยัดน้ำมันให้นะฮะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่โหมดแบบขับแบบรถเก๋งธรรมดาธรรมดาเลยคือซีดานแบบทั่วไปก็คือโหมดแบบ comfort ไว้ให้ก็มาพร้อมกับ park sensor นะฮะรอบคันเลยพร้อมกับตัวเบรกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้สภาพโดยรวมครับคันนี้สวยมากๆเลยใครหารถแบบใหญ่ๆใช้อยู่นะครับผม คันนี้ต้องจัดครับนะฮะต้องจัดเลยนะฮะ ด้านบนหลังคาครับจะเป็นสโลปอยู่แถวด้านหน้าผมลองเปิดดูนะครับหรือว่าลองนะฮะเอาสายยางราดน้ำดูนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับเพราะว่าหลังคาทุกอย่างเนี่ยไม่มีรอยคราบน้ำอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างที่ผมพูดนะครับคือใช้งานได้ครบหมดเลยตอนนี้ผมมาลองเป็นผู้บริหารของ Breyton Sure ดูนะครับว่า ระดับรถนะครับแบบผู้บริหารแบบนี้ผมลองเข้ามานั่งดูแล้วเนี่ยมันจะแบบสบายขนาดไหนครับผมโอ้โหนะยิ่งเป็นด้านหลังหรือว่าห้องผู้โดยสารนะผมพูดได้คำเดียวว่า มันสุดแล้วครับนะมันสุดจริงๆครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกคือหน้าจอนะฮะจะอยู่หลังเบาะใช้งานได้ปกตินะฮะก็คือจะมี iDrive นะฮะอยู่คอนโซลตรงกลางแล้วก็ตัวควบคุมของเบาะเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านขวามือของผมหรือว่าด้านซ้ายมือของผมนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็บังคับเบาะนะครับไม่ว่า จะเป็นตัวบังคับอย่างที่ตัวที่ผมนั่งณตอนนี้นะฮะก็คือเบาะนะฮะสามารถเลื่อนปรับเอนนะครับนี่ครับ คือด้านหลังเนี่ยนะฮะเบาะคู่ด้านหลังนี่ก็คือสามารถแยกกันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับผมนะฮะเบาะทางตัวของผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวพนักพิงนะครับนี่ครับสามารถนะฮะเอนขึ้นมาได้เลยแล้วก็ตัวเลื่อนนะฮะเลื่อนเข้านี่ครับสามารถปรับเอนเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยนะครับเหมือนกันเลยครับแม้แก่ตัวนะครับอีกด้านหนึ่งของผมนะฮะหรือว่าอีกฝั่งขวามือของผมนะฮะนี่ครับผมจะลองเลื่อนดูนะฮะ อุปกรณ์นะฮะใช้งานได้ครบหมดนะครับผมไม่มีตัวใดตัวหนึ่งเสียแม้กระทั่งหน้าจอนะฮะที่ติดหลังเบาะตัวหน้าจอที่2ตัวหน้าจอที่3นะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ ผมจะลองเลื่อนเบาะนะครับผมตัวที่อยู่ด้านหน้าของผมนะนี่ครับผมจะลองปรับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอนหรือว่าเดินหน้าถอยหลังนะครับผมนี่ครับในเวลาที่นะฮะระดับผู้บริหารเนี่ยนะฮะจะยืดขาหรือว่าปรับเพื่อเอนนอนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ คือสวิตช์การควบคุมทุกอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกเลยคือใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับผมอ่ะนะฮะแล้วก็มาดูครับตัว iDrive นะฮะผมว่าจะเล่นหน้าจอนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวามือนะฮะเล่นได้ปกตินะครับผมเดี๋ยวผมจะลองนะฮะ มาเล่นฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะหน้าจอ iDrive ทำงานได้ปกตินะครับนี่ครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกเล่นเมนู DVD media นะฮะทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยคอนโซลตรงกลางนะฮะจะมีช่องใส่แผ่น CD นะฮะแล้วก็จะเป็นระบบแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายและขวานะฮะอุณหภูมินะครับผมหรือว่าจะเป็นเบาะนะครับนี่ครับจะเป็นเบาะลมหรือว่าเบาะเย็นนะครับแยกซ้ายและขวาได้เช่นกันเลยนะครับผมประตูดูดนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ตัวสั่งการของเบาะนะฮะสามารถ สั่งการได้นะครับ จากด้านของผมนี่เลย นะฮะแล้วก็จะเป็นพวกม่านหลังไฟฟ้านะครับก็สั่งการได้จากของผมเลยหรือว่าม่านข้างนะฮะคือสั่งแบบออโต้แบบไฟฟ้านะครับผมนี่ครับนะฮะ นี่ครับผมจะลองกดสวิตช์ปิดลองดูนะฮะ นี่ครับผม แบบไฟฟ้าเลย คือมันสุดของคำว่าสุดยอดแล้วนะฮะสำหรับซีรีส์7ใครที่มองหานะฮะซีรีส์7นะฮะแบบนั่งสบายๆแล้วก็แบบ full option แบบนี้แล้วที่สำคัญครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะฮะไม่มีกรอบแตกหักหรือว่าชำรุดสูญเสียหรือว่าใช้งานไม่ได้นะฮะก็คือทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ปกติครบเหมือนกับตอนออกป้ายแดงเลยถ้าคุณได้เห็นของจริงผมรับประกันว่าคันนี้คุณหนีไม่ออกแน่นอนครับตอนนี้สภาพภายในตอนนี้ผมเก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วครับผมใครที่เคยมาดูกับผมนะฮะ ว่าช่วงแรกๆที่ผมเอามาเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานหรือว่ายังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำความสะอาดตอนนี้คุณมาดูอีกครั้งได้เลยผมรับประกันว่าสวยไม่แพ้กับน้องๆป้ายตอนเป็นป้ายแดงแน่นอนครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นะฮะว่าออปชั่นฝากระโปรงหลังแล้วก็ฝากระโปรงหน้าอีกทีหนึ่งครับ ตามมาครับ เอาละตอนนี้ผมมาอยู่ด้านท้ายของ 740 Li นะครับโอ้โหใหญ่มากครับผมด้านท้ายครับโดยรวมๆนะฮะไม่มีแผลสดหรือว่ารอยขูดขีดข่วนอะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ ฝาท้ายครับเป็นแบบออโต้แบบไฟฟ้านะฮะเปิดปิดแบบไฟฟ้ามีกล้องถอยหลังครบเลยนะฮะพวกนี้เป็นยางรันแฟตหมดเรียบร้อยไม่มียางอะไหล่นะฮะพื้นที่ใช้สอยนะฮะด้านท้ายนี่ผมบอกว่าพื้นที่ใช้สอยด้านท้ายนี่แบบเยอะมากรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สแม้แต่ครั้งเดียวรับประกันให้เลยครับมาดูร่องรอยนะฮะหรือว่ารอยตะเข็บรอยแนวยากันเลยครับรอยตะเข็บรอยแนวยาครับเดิมๆนะฮะนี่ครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นรอยแนวยาเดิมจากโรงงานเลยสภาพนี่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม สีในร่องนะครับเป็นสีเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับพวกอุปกรณ์นะฮะ ทุกอย่างนะฮะที่อยู่ข้างในนี้นะฮะยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยไม่มีการสูญหายใดๆทั้งสิ้นด้านท้ายรับประกันครับความงามว่าสวยมากๆครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าเลยครับไปตามมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาเปิดห้องเครื่องนะฮะของซีรีส์7ดูนะครับใครที่ชอบรถเดิมบางหัวน็อตชนิดแบบไม่แกะไม่ถอดหรือว่าไม่ขยับนะฮะคันนี้หัวน็อตนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการถอดนะฮะเหลี่ยมของหัวน็อตนะครับผมแล้วก็สีนะฮะที่อยู่บนหัวน็อตครับไม่มีการแกะการถอดหรือว่าสีนะฮะรอกร่อนหรือว่ารอยสนิมกินใดๆทั้งสิ้นรอยตะเข็บรอยแนวยาครับผมนะฮะอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมครับแผงกันชนวนความร้อนสติกเกอร์ที่ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงยังอยู่ครบเห็นครบหมดเลยคานหน้าคานเดิมๆนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบสภาพห้องเครื่องแห้งๆครับไม่เยิ้มไม่มีรอยซึมของน้ำมันนะฮะใดๆทั้งสิ้นไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่ขุ่นไม่มัวกันชนหน้ามีการเก็บสีรายละเอียดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วสภาพค่อนข้างใช้เลยอดีตเคยราคานะฮะ6-7 ล้านบาทนะฮะแต่วันนี้ราคาไม่ถึง1ล้านนะครับผมราคาอยู่ที่ 989,000 รับประกันหลังการขายให้ 1 ปี 10,000 กิโล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล่องไดตาร์ทคอมแอร์หม้อน้ำสายพานหัวฉีด หรือหลาย ๆ อีกรายการนะครับผมใครที่มองหารถใหญ่ ๆ นั่งสบาย ๆ เดินทางต่างจังหวัดคันนี้ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยที่ท่านควรเลือกที่จะมาดู แล้วก็มาเห็นด้วยกับตาของท่านเอง ถ้าไว้ใจอึ่งครับ ผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ ไม่ไกลเกินจากที่ผมอยู่ไป ผมสไลด์ส่งให้ฟรีแน่นอนครับผม รายละเอียดเป็นยังไง โทรเข้ามาครับนะฮะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย วันนี้อึ่งลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.